สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย สำหรับเรื่องราวของคุณต่ายชุติมาทีปนาถ ก็ยังเป็นที่จับตามองกันอยู่สำหรับเรื่องราวของความรัก ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณต่ายได้ลงภาพในอินสตาแกรมนั่งข้างๆกับหนุ่มปริศนารายหนึ่ง ทำเอานักสืบโซเชียลต่างก็ขุดกันยกใหญ่ และพุ่งเป้าไปที่เบนซ์อัธนินหรือเบนซ์อเลิร์ต และเมื่อถามว่าหนุ่มในรูปนั้นเป็นใคร ซึ่งคุณต่ายก็บอกว่าเป็นรุ่นน้องที่สนิทกัน และเมื่อถามอีกว่าใช่คนที่เราเคยบอกก่อนหน้านี้ไหมว่าคุยกันอยู่ คุณต่ายบอกว่าไม่ใช่ค่ะ และเมื่อถามอีกว่าใช่ตัวหลอกหรือเปล่า คุณต่ายก็ตอบว่าไม่ต้องตัวหลอกก็ได้มั้ง อายุขนาดนี้แล้ว และเมื่อถามว่าเมื่อไหร่จะเจอตัวจริง คุณต่ายก็ตอบอีกว่าตอนนี้ก็มีเรื่องให้โฟกัสเยอะ มีเรื่องลูก เรื่องงาน และเรื่องอะไรอีกหลายอย่าง และเมื่อถามว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ลงรูปนั้น ซึ่งคุณต่ายบอกว่าไม่ใช่รูปคู่ที่เห็นแขนมันแขนใคร ดูดีๆค่ะ ใช่ไหม อย่าชง เพราะว่าเลื่อนไปรูปสองก็เห็นแล้วว่ารูปใคร และเมื่อถามอีกว่าคนละคนกับคนพิเศษใช่ไหม คุณต่ายตอบว่าไม่มีคนพิเศษ และเมื่อถามถึงคนที่ชาวโซเชียลไปเปิดวาร์ป คุณต่ายก็บอกว่าเบนซ์อัธนินก็ปล่อยเขาไปเปิด เขาก็ไม่ตกใจ พอมีข่าวก็ได้คุยกัน ไม่มีอะไรก็โดนโยงรูป และเมื่อถามอีกว่าตัวจริงของเราเข้าใจใช่ไหม คุณต่ายก็ตอบว่าตัวจริงไม่มี โสดค่ะ แล้วเมื่อถามอีกว่าแล้วเบนซ์ล่ะโสดไหม คุณต่ายบอกว่าก็ต้องไปถามเขา แต่เขาก็ไม่ได้จีบ แล้วก็ไม่ใช่คนนั้น เพราะเบนซ์เกิด หนึ่งเก้าเก้าแปด แต่คนนั้นเกิด หนึ่งเก้าเก้าเก้า คนที่เคยเล่าให้ฟัง ที่เคยเป็นประเด็น ไม่มีแล้ว หยุดคุยนานแล้ว ตอนนี้โสดค่ะ แล้วเมื่อถามอีกว่าคนในใจล่ะมีไหม คุณต่ายบอกว่าไม่มี แต่ก็อยากมี เมื่อถามว่ามีไปขอพระแม่ลักษมีบ้างไหม คุณต่ายก็ตอบว่าพระแม่ลักษมีมีอยู่ที่หิ้งที่บ้านเลย มีส่วนตัวขอเรื่องความรัก เวลาขอท่านก็ขอคนที่เข้าใจเรา คนที่เหมาะกับเรา ก็เคยได้ตามที่รีเควสนะ ตอนนี้ก็ขออยู่ และเมื่อถามว่าโฟกัสเรื่องความรักขนาดไหน คุณต่ายตอบว่าปกติก็โฟกัสตลอดนะ เอาจริงๆ หลายอย่าง พระแม่ท่านมีที่โน่นที่นี่ด้วย ขอหลายที่ หรือไม่ก็อ่านหนังสือ The Secret ก็ได้ ถ้าอ่านแล้วทำตามก็ได้แบบนั้นแหละ แล้วเมื่อถามว่าหลายคนบอกว่าสวยอย่างเรายังต้องขอพระแม่ลักษมีอีกหรอ คุณต่ายตอบว่าคนก็อาจจะคิดว่าเรามีแล้วเลยไม่กล้าเข้ามา และเมื่อถามว่ายืนยันว่าโสดใช่ไหม คุณต่ายก็ตอบว่าไม่มีค่ะ เข้ามาได้ และเมื่อถามว่าเราเปิดใจเรื่องความรักมากน้อยขนาดไหน คุณต่ายตอบว่าก็เปิดใจนะ เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสวยงาม เป็นสิ่งดีๆ เป็นพลังบวกในชีวิต เหมือนเวลาเราเหนื่อยมา ถ้ามีก็ดี ถามว่ามีเข้ามาไหม ก็ไม่มีเลย และเมื่อถามว่าเป็นเพราะข่าวทำให้คนเข้าใจผิดหรือเปล่า คุณต่ายตอบว่าจริงๆแล้วถึงจะมีข่าวหรือไม่มีข่าวก็ไม่ค่อยมีคนจีบนะ น่าสงสารไหม สเปคก็เหมือนเดิมขาวตี๋อายุไม่เกี่ยว เรียกได้ว่างานนี้คุณแม่ต่ายก็ยืนยันหนักแน่นว่าโสดอยู่จ้า ล่าสุดหลังจากเข้าไปส่องอินสตาแกรมของคุณต่ายชุติมา ก็พบว่าได้โพสต์ข้อความระบุว่าไปรับที่รักตอนเลิกเรียน พร้อมกับภาพที่นั่งจับมือกับลูกสาวสุดที่รัก น้องพิพิมนั่นเอง หลังจากภาพดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น จ้า ไปรับสุดที่รัก แต่เดี๋ยวแขนแม่ที่รักนั่น เขียนว่าอะไรก่อน บอกมาด้วย คนนี้ตลอดไปเลยแม่ ลูกคือสุดที่รักของแม่ สุดหัวใจของแม่ต่ายคือลูกพี่พิมพ์ งานนี้ก็เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยจ้า เป็นภาพที่โรแมนติกมากๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ